คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากการกินส้มตำเผ็ดๆนะคะ เราก็จะมากินเฉาก๊วย เออ ในชามนี้คือน้ำแข็งนะ ปรุงเลย เฉาก๊วยเห็นไหมเฉาก๊วยแท้ เหนียวนุ่ม โอ้ย น้ำตาลเคี่ยว ตาลทรายแดง เบ้ย ชีวิตนี้ยังต้องการอะไรอีกคะเนี่ย ต้องการอะไรคะ หลังจากกินส้มตำเผ็ดๆ เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมอ่ะ เออ เนาะ ก็ให้ให้ดูว่าเออ นี่คือเป็นคลิปต่อเนื่องกันแล้วกัน ว้าว มามา กินกันเลยแบบว่ามีปีมีขุยนี่แหละอ่ะน้ำตาลทรายแดง ไม่รู้ยังไงนะ เขาก็ใส่เนาะ มันคงจะหอมเปล่า เออ อืม ชื่นใจ ชื่นใจ ดูดิ มัน มันเหนียว มันนิ่มไหม อืม ปาริดาเนี่ยไม่รู้จักเฉาก๊วยหรอก เฮ้ย เพื่อนของช่องอ่ะ เขาทำเป็นทำขนมขายส่งเหรอ เขาเป็นคนบอกว่า อืม เฉาก๊วยแท้อย่างดีเลยนะ อืม ปาริดานะแบบไหนก็กินได้ อืมกำลังเผ็ดๆนะพี่น้องเอ้ย แจ่มเลยเนี่ย ไอ้ที่เขาทำเป็นเฉาก๊วยใส่ชามอ่ะจ้ะ แต่ชามซ้อนๆซ้อนกันแล้วก็เข็นออกมาขายตามตรอกซอกซอยอ่ะจ้ะ ชุดยี่สิบห้าบาท ปาริดาให้ไปยี่สิบหกบาท เบิร์ดใจดีแวะติปเขาบาทหนึ่งอือหือ กินก่อนมืดอยู่เด้พี่น้อง ห้าโมงครึ่งนี่เนี่ยว่าท่านได้มืดด้วยเนี่ย อืม คงจะบ่เป็นหยังหรอกเนาะ ไปที่ไม่กินอาหารตอนมืด กินกับถ่ายคลิปให้ไผเบิ่งดอก <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเนาะ อืม หวานหอมอีหลีพี่น้อง ชื่นใจ โรคจมูกพะนะ <laughs> ตอนใหญ่เนี่ย เจอกันคลิปหน้านะคะ เอ่อ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะภาษาอังกฤษนะ Jelly grass เหรอ I don't know. <laughs> Thanks so much, my friend. This is the dessert Chinese style. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.